ยุรี ชาแนลมาแล้วจ้า พาเด็กๆไปเก็บมะม่วง เอารองเท้าหล่นไปเล่นเร็วๆพุ่นพุ่น พาเด็กๆไปเก็บมะม่วงไป บอบอลูก ตรงนี้มันบ่ชันใหญ่
พ่อหนูเนี่ย
เออบักม่วงพญานี่
ตัวนี้ก็ไปอยู่บน
เออ โอ
เยื่อ้น
บักหลายนึงอ่ะ โอ้
เพื่อนใกล้บุญพุ่น
เออ ไหนมะม่วงมันจะได้สักลูกไหม เดี๋ยวเราดูมันก่อน เอาต่อย
ไปกี่ลูก
เฮ้ยไหนมันก็ได้เลย
<laughs> ความพยายามมันมีมากมาย หันมานี่
นี่แหละ
ไหนหันมาก่อน
จะเกาะได้ไหม
หันมานี่ก่อน
กินอะไรเนาะ
เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวมันต่อยอยู่นะ
ไม่เยอะนี่เห็นแล้ว
ไหน โอ้ย
โอ้ย
ไม่ทนนอน เอา ได้บ่
ดึงเขาฟาง
โอ้ ย
โอ้ยได้หน่วยเหี่ยวหน่อยเว้ย
เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวฟางเลยแล้วเนี่ย
เออ เอาพอแล้วลูกปะ เอามาที่กอมา
ไม่ได้ เออ ตัวอีก
จะต่อยได้ไหมเนี่ย โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าติลูก
แล้วแล้ว
ใช่
เอาเบิ้งจะต่อยได้บ่
หมดกัด
นั่นบ่
เอาเฟรม
แม่หนูเฮ็ดบ่ได้มันกัด
มันบ่กัดหรอกนะนะเอาคืน
มึงไง
โอ้
พูดเป็นบักหลายหนึ่ง
เฟรมได้บ่
อุ้ย
นั่นน่ะเอาไม่สาวก็บอกเฟรมน่ะเหมยต่อยก็บอกเฟรมน่ะไป
มาเข้ามาซอยกัน
เออจับซอยกันน่ะ
โอ้ของกันเลย
เอาอีก
เลยไหน
เอาเอาหน่วยนี่เอาหน่วยนี่ พี่พี่
โอ้ไม่ถึงเลย
จับดีๆ
นะ
พี่พี่มาเก็บพี่หนู
เอาอย่างอีก
พี่
หุ่นสามต้นหุ่นเอ้ย จับติล่ะ
ใช่ เห็นแล้ว เห็นมัน
โอ้ย มันอีหยังเหรอ
เอาเลย
เฮ้ยมึงมาเฮ็ด
เอ๊ะกูดึ หน่วย ป้าเออ ป้าเตี้ยว
คือข่าวถือว่าซ่าน
ตัดไปเอามีดกับจานมาไปแม่ปาดให้กินไปลูกไป
เอาหน่วยอะไรอีก
ไปแล้วเร็วๆ
โอ้ยหลังกูนี่ล่ะ
พ่อแล้วบักม่วง
พ่อแล้วปะแม่
เออพ่อแล้วมันหลายแล้ว
เอาไป ก็ไปชานีบ่
ฮะ
ก็ไปชานีบ่
จ้า
เงี้ยเงี้ยไปต่อ เอาเที่ยวก็กาจะบอกเงี้ย
นั่นนี่นั่นเก็บนั่นน่ะ
เงี้ย
เอาไปล้างมือไป
หนี
เอามาพี่มาพี่ตีลูกโค้งมาตีโค้งมาเลยเออตีโค้งมาเลยบ่ต้องลงตีโค้งมานั่นแหละ เออ นั่นแหละตีโค้งมาที่นี่ ตีโค้งมาบ่ต้องจอดเออ ตีโค้งมาเลย นั่นแหละ เป็นละบ่ เบิ่งรถนี่เด้อลูกเด้อ ตีโค้ง <laughs>
บ่บ่
เอากลับมาพอแล้ว
ซื่อๆข่อยว่า
ตกตก
แง่ไข่แดงกับตา แง่เราสายนี่อยู่ ใต้แค่ใต้กบอยู่ หยัดกบซ้ายสมามี
ขี่กลับมาเบิ่ง
ให้ฝนตกมา
ขี่ได้บ่ขี่กลับมาดู
ฝนอยู่ใส่ตก ไปหาไต่นะ
ฮะ
บอกไป
ตกอยู่ใส เอามาที่ละป่าเฮ็ดให้มา มันแย่ไข่มดแดงพุ่นนะ นี่จะสอน ถ้ามันตกเอาขึ้นอย่างนี้นี่ หนูจับใส่อย่างนี้ใช่ไหม นี่จับใส่อย่างนี้ เอาจับใส่ เอาลองเฮ็ดใส่เบิ่งหาเฮ็ด
มันดำ
มันบ่ดำหรอกมือนั่นเออเอาใส่เบิ่งมือหน่อยๆเอาใส่หูมันนั่น
เออใช่ไหม เออ
เอาหัดทำ
ตัวไหน
เออเอาข้างล่างขึ้นก่อนที่ลูก เอาข้างล่างขึ้นก่อนข้างล่างข้างล่าง
เออ
เออนั่นแหละ เออ โอ้สุดยอด อ่าสุดยอดเลยลูกใครวะ เอาไป ค่อยๆตีลูกค่อยๆเออ
ตีนมันดำ
ไป
พี่ดอกคอไม่ต้องไปสวดลูกบ่
เออ น้องไม่เอาหรอกลูก
เอามากินแน่ บ่วิ่งอยู่อย่างคอยเลย
เอากลับมา
กลับมา ทำคุณเอง ได้อยู่
ค่อยๆเด้ออย่าหมุนกลับลูก
มึงเนี่ยแมงก็ตายอยู่ดีบ่
อ่าหมุนกลับที่นี่ปันหมุนกลับมา
เหงาหลาม เออ
อย่าส้นกันเด้ ตัดหมุนกลับมาลูก
สวยตายาวปันเอียหูมันหนังเอ๊ะ